หืม
ปีกนกทั้งสองสามคนเนี่ย
ไม่กูหมายถึงว่ามันไม่มีนกลงเนี่ยมันช้าจริง
อยู่อย่าครับ นี่เฉย
ฟาดคอหัก
ได้ โอ้ไม่ทันพี่ปอนอ่ะโอ้ ตาพี่
มันไม่ลงเหมือนมันจะไม่ลงกันนะ
มา
เหมือนมันจะเบี่ยงหนีอะ ลงตรงไหนมันบ้างวะเจมส์เฮ้ยเจอข้างล่างข้างล่างเจอ
พี่
ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง
เฮ้ยพี่
ไอ้เจมส์
ต้อง โอ้มันซ้ำเลยว่ะ
จบแล้วเจมส์จบแล้ว
จบแล้ว
มันอยู่ไหนเจมส์
มันไม่ปล่อย มันไม่ปล่อยชีวิตให้เราเลยมันอยู่ตรงบันไดพี่
ไหนไปไปช่วยเขาก่อนดีกว่า โดนแล้วเห็นไหม
ในไอตัวนั้นแหละพี่นั่นแหละ
โอ้เพื่อนเล่นสไนด้วยวะ เอาเรื่อง
พี่เปิดไมค์ซ้อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เขาไม่เปิดไมค์เขาเปิดไมค์ไม่ได้
ทำไมเสียงพี่ซ้อนอ่ะ
อืม ชาร์จมันได้เนี่ย ไปไหนแล้ววะ เจมมันไปไหนแล้วเจมน้องพี่
มันวิ่งลงด้านล่างมั้งพี่
ทำไมเจมไม่เฝ้ามันไว้วะ
โอ้มันวิ่งโคตรไวอ่ะ
อุ้ย ไปนู่นแล้วโอ้โหมันกลายว่าไปถึงนู่นเลยเห็นไหมนะ
อ่ะแล้วมันไปตอนไหนอ่ะ
อะไร นั่นดิไปตอนไหนอะ ไปตอนไหนอะ
มันมันเป็นโปรมันเป็นโปร
ล่องโพอีกแล้วล่องโพอีกแล้ว ไม่เล่นหรอก มันแคมป์เกินอะไม่ชอบ ไปดีกว่า
พี่ใส่พี่ใส่หูฟังเหรอ
ใส่หูฟังดิไม่ใส่หูฟังกูเล่นไงอะเจมส์
หูฟังพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะเสียงพี่เหมือนเสียงซ้อนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เสียงพี่มาเหมือนเสียงไม่เต็มอ่ะ
มาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคงไม่เล่นกับเราหรอกเพราะมันอยู่ตรงป้อมมันคงจะแคมป์ยาว
นี่เหลือสามสิบสี่คนแล้วครับ
อืม ตัวผู้หญิงมันเป็นตัวเดียวที่พี่ต้องใส่ปีก เพราะว่าใส่ปีกแล้วมันไม่บังจอมาก แต่ถ้าเป็นตัวผู้ชายพี่จะไม่ใส่นะกระเป๋าปีกอะแม่งโคตรบังเลย
ตัวผู้ชายปีกโคตรใหญ่
<laughs> โคตรบังของผู้หญิงก็ใหญ่ แต่ใหญ่พอรับได้อยู่
ของผู้หญิงตัวมันเล็กพี่
ไม่เห็นหมวกพี่ไหม
เห็น
เหมือนเมียแบบ อะไรสักอย่างขึ้นบนหัวเหมือนฟังเพลงอยู่นะ
โคตรเฟี้ยว
หมวก pre-order
พี่อย่าผ่านลูกโซนนะ
ให้กูคนบาปอยู่แล้วไง ฮิตจันจังเนาะชื่อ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 เปล่าเนี่ย ตั้งกันละนาวเลย นี่เรียกว่าตึงป่ะวะ ไม่ตึงเท่าไหร่หรอก เฮ้ยนี่ไง อยู่ล่างเขาล่างเขา แคมป์แล้วทีนี้ ยิงปุ๊บแคมป์ทันทีเลย ดาวครับดาว แตกหนึ่ง ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ มีสองตัว อีกตัวอยู่โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาล ขึ้นชาร์จได้มั้งเนี่ย แตกครับแตก ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลย แตกหมดแล้ว ไอวอครับ ไอวอ ไอวอ บวกกันด้านล่าง เดี๋ยวไปแจมกันหน่อยดีกว่า ขอแจมหน่อยละกัน อยู่ไหนอะ เจอแล้วเจอแล้ว ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง แตกครับ ดาวสองครับ ดาวสอง มันดาวสองตัวแล้วครับ อีกตัวเดียวครับ อีกตัวเดียว เฮ้ย มีตัวเสือก มีตัวเสือก ออกจากจุดนี้ก่อนดีกว่า เสียเปรียบ เข้าวงครับ เข้าวงเลย ไอ้วอลหมดแล้วด้วยอ่ะ ไม่น่าใช้กับมันเปลืองเลย ระวังหลังนะ นี่ไง มาแล้ว ดาวหนึ่งครับ แต่ครับ หมดตี้ ไป อย่าไป อย่าไป เฮ้ย มีตี้ด้านหน้า มีตัวด้านหน้าครับ มีตัวด้านหน้า เดี๋ยวเรามุฟเข้าวงก่อน อุ้ย เหลือตั้งสิบแปดคนเลยเหรอ ทำไมตึงจังอ่ะ ไอ้วอลไม่มีแล้วอ่ะ บ้าจริง ตึงนะตึงนะ สวยครับ มันเหลือตัวหนึ่งใช่ไหม เอ้า มันจะ เออ สวย สวย ไม่มีไอวอลอะครับ อุ้ย ขอบคุณมาก เมื่อกี้ไม่ได้ช่วยนะ ตายแล้วเนี่ย โอ้ มีไอวอลลูกเดียว เจมเงียบเลยอะเจม เนี่ยมีตัวดักด้านล่างด้านล่าง ลงลงออกทางด้านซ้ายดีกว่าครับ เพราะว่ามีตัวดักด้านด้านล่างอยู่ตัวนึง อืม ดาวครับดาว ทางทำไมไอวอมีที่ด้านล่าง มีที่ด้านล่างอีกหนึ่งตี มาแล้ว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  อุ๊ย ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง มามา มาครับ มาครับ อุ้ย โอ้ งัดหัวเลย เอ เค นัดเดียว อืม แตก เรียบร้อย โอ้โห ตีแรงแกน ตีแรงแกนนะ โอ้โห มี เอฟ เจ็ดเก้า ด้วย เกือบชนะและ ตีสุดท้ายพอดีเจอตีแรงแกน ว่าอยู่นัดเดียวเลยนะเมื่อกี้